เข้าไปถ่ายแบบเสื้อผ้ากัน แล้ววันนี้เตรียมไว้ให้มุกกี่ชุด
ค่ะ สี่ค่ะ
สี่ชุด อุ้ยวันนี้ชิลจัง
<laughs> เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อุ้ยพอพอพอทีละน้อยทีละน้อยหนูว่าชอบอะไรอย่างงี้
โอเคค่ะ
แต่กลัวแบบใส่ใส่แล้วหวานหวานกลัวเพื่อนไม่เข้าใจ <laughs> นี่คือช็อปร้านตัวเองนะ กินอะไรดีอะพี่
วันนี้แฟชั่นมีงานวัดไงไปเดิน
เออข้างล่างมีงานวัด เดี๋ยวไปเดินงานวัดกันดีกว่า ชอบอะไรยำๆด้วย เราเป็นกระเทยไง เราเป็นลูกสาวกระเทย ก็จะชอบอะไรแบบแซ่บๆ สวัสดีค่ะ mookworranit นะคะ วันนี้มาเดินห้าง การมาเดินห้างของเราครั้งหนึ่งมุกจะพามาดูว่ามุกต้องทำอะไรบ้าง ห้างเนี้ยจะมีร้านที่เป็นร้านของมุกอยู่ก็คือ SOS และเซนนะคะ อยู่ในห้างแฟชั่นไอแลนด์ชั้นสอง แล้วก็จะมี เอ็กซ์ โอ ตรงนู้น เข้าไปถ่ายแบบเสื้อผ้ากัน อ่ะเข้าร้านกันค่ะ ก็วันนี้นัดกับคุณปางไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ว่าเดี๋ยวเราจะแบบมาทำคอนเทนต์กันบางทีภาพนิ่งอะไรมันไม่พอแล้วนะ
อ่าฮะ
ต้องทำ reel
ความใช่ความหาทำต้องมา
หาทำต้องมาแล้วแบบปกติเวลาเราหา reel อะไรเงี้ยเราก็แบบดูความเหมาะสมของชุดอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมแล้ววันนี้เตรียมไว้ให้มุกกี่ชุด
ใช่ใช่ค่ะ สี่ค่ะ
สี่ชุด อุ้ยวันนี้ชิลจัง
<laughs> เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อุ้ยพอพอพอทีละน้อยทีละน้อย
โอเคค่ะ
อ่ะเราเป็นชุดของแบบฝั่ง SOS หรือว่าฝั่งเซนเพราะว่า SOS จะเป็นแนวแบบหรูหราหน่อยเซนจะเป็นแนวน่ารักน่ารัก
อ่าฮะ เอาให้ทั้งสองแบบเลย
อ๋อมีทั้งสองแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำงานกันแบบรวดเร็ว
จะได้เห็นหลายๆลุค โอเคค่ะ
ไปเลยค่ะ อ่ามาชุดแรกแล้วอันนี้ของ Days Affair นะคะ
ใช่ค่ะของ
โอเคของที่ร้านเหมือนกันของ SOS เป็นแนวแบบชุดไปงานแต่งอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ชุดออกงาน
ชุดออกงานได้เลย ทุกคนมุก swab มาแล้วนะก่อนที่จะเข้าร้านเพราะว่าวันนี้รู้ว่าต้องถอดหน้ากากแล้วก็ต้องแบบมาถ่ายที่ร้านของเรานะคะก็ต้องปลอดภัยเอาไว้ก่อน
ใช่
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทุกคนแค่เมื่อกี้คือเสร็จแล้วโอเคชุดถัดไปชุดนี้
เปลี่ยนลุคกันไปเลย
ออกงานเออก็น่ารักดีแต่เป็นชุดออกงานแบบ เซ็กซี่นิดนึงแต่ก็น่ารัก
นิดนึง
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันที่เออข้างบนดาดฟ้า
ดาดฟ้าใช่เราจะสู้แดด
โอเค อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่า owner ต้องทำนะก็คือเอาเสื้อผ้ากลับไปรีวิวช่วยร้านค้าต่างๆที่เขามาเช่าที่ในร้านของเราด้วยนะคะก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆ SOS อะเป็น multi-brand เป็นพื้นที่ที่ให้ร้านในโซเชียลมีเดียแบบร้านตาม ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยสามารถมามีหน้าร้านได้ก็จะเป็นแบบล็อกๆเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยได้เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องมีส่วนหนึ่งในการแบบช่วยให้แบบทางร้านไปต่อได้ด้วยคือปกติเนี่ยหลายๆร้านจะต้องแบบมามาจ้างเราใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากตัวไหนเราถูกใจอ่ะเราก็จะรีวิวให้ฟรีเลยเพราะว่าเราก็แบบอยากช่วยร้านใน SOS ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวมาเลือกเลือกชุดไปรีวิวด้วย อันนี้แบรนด์มิลาดิน่ารักมากเลยอ่ะเขาจะเป็นแนวแบบว่าเสื้อกันหนาวอย่างเงี้ยน่ารักเดี๋ยวมุกจะต้องมีถ่าย เอ็ม วี ถ่าย vlog ถ่ายนั่นถ่ายนี่ด้วยมุกก็จะเอาเสื้อในร้านมุกเนี่ยแหละเอาไปใส่ชุดน่ารักน่ารักอะแบบเพียบเลย แล้วพวกชุดไปงานชุดแบบเล่นๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะ ตอนนี้ก็น่ารักอะ เอาเลย <laughs> ของมันต้องมีใช่ไหมคะ
เพราะมันต้องมี
ขึ้นไปถ่ายข้างบนกัน แก่แล้ว ยังไง โอ้เด็ดเด็ด
รีวนี้ไม่ได้แอคเยอะใช้เดี๋ยวใช้รูปไปทำ
โอเค
อันนี้กระเป๋า
ไป ชิบชิบ ขึ้นไปดาดฟ้าอีกชุดหนึ่ง Let's go ชุดสุดท้ายที่แท้จริง แปลเปลี่ยนกัน เย้ มาแล้ว ชุดสุดท้ายแบบอยู่บ้าน เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวรอรอดูคลิปที่ตัดนะ ปกติแบบตัดนั้นปะ
ไม่ค่ะแบบเดียววันเดียวขัดขัดเอา
เฮ้ยโปร อ่ะ ดีใจกับ เอส โอ เอส เราด้วยนะทุกคน มี content creator แล้วแบบสำหรับทำรีว
ต้องแวะแวะมาดูนะใช่แวะมาดูแวะแวะมาช็อปกันเยอะ
โดยเฉพาะ ใช่ค่ะ ก็ฝากร้านด้วยนะคะ
ๆไปค่ะ
โอเคเดี๋ยวมุกออกไปเดินช้อปปิ้งต่อแล้ว หนูว่าชอบอะไรอย่างงี้ แต่กลัวแบบใส่ใส่แล้วหวานหวานกลัวเพื่อนไม่เข้าใจ แต่ที่จริงเราชอบมากเลยอะ โอเค ทีเนี้ยเหนื่อยถ่ายรูปเองอะ เลือกเยอะก็ไปถ่ายรูปเยอะนะจ๊ะ เซตนี้ไปเลย แจ่มแจ้งโดนใจ แดงไม่ไหว <laughs> ชอบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ไปเลย ครบพอจบเดี๋ยว <laughs> นี่คือช็อปร้านตัวเองนะ กินอะไรดีอะพี่
วันนี้แฟชั่นมีงานวัดไงไปเดินงานวัดดีกว่า
เออข้างล่างมีงานวัด เดี๋ยวไปเดินงานวัดกันดีกว่า ไป เฮ้ย นี่หลายคนยังไม่รู้เรื่องนี้คือมุกชอบงานวัดมาก อยากได้ยำยำยำแซลมอนจ้ะ เราชอบกินแซลมอน ชอบอะไรยำยำด้วย เราเป็นกระเทยไง เราเป็นลูกสาวกระเทย เราจะชอบอะไรแบบแซ่บๆ ที่นี่มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ชิงช้าสวรรค์ ชอบบรรยากาศนี้ อุ้ยข้าวเหนียวมะม่วง โอเค หนูเอานี้เซตหนึ่งจ้ะ
พี่มุกใช่ไหม
มุกเองใช่ <laughs> แถมเหรอ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่โอนไปแล้วนะ ได้นะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณ
เย้ ไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Food Center ของแฟชั่นแล้วนะ หาอะไรกิน อ๋อ ไม่ได้หาอะไรกินดิ กิน กินสิ่งที่เราซื้อมานี่แหละ ปกติวันว่างมุกทำอะไรบ้าง ชีวิตมุกจะแบบว่า ไม่ได้มีวันว่างหรอกวันอย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นวันว่างของทุกคนเวลามันก็มันก็เป็นการทำงานอยู่ดีนี่คือว่างของมุกแล้ว <laughs> เพราะปกติเราจะถ่ายละครแบบตลอดเลยวันที่ว่างจริงๆของนักแสดงอย่างมุกนะ ก็จะต้องไปคลินิกเสริมสวยทำทำหน้าทำอะไรให้มันแบบว่าให้ผิวมันชุ่มชื่นจะได้ไปแต่งหน้าได้ดีหรือไปแบบว่าเรียนเต้นเรียนร้องเพลงที่มันพัฒนาแบบ skill ที่เราจะต้องทำอยู่ดีอ่ะ
นี่ยำแซลมอนนะ คือมันจะไม่ใช่แซลมอนดิบนะทุกคน มันจะเป็นแซลมอนแบบที่กึ่งสุกกึ่งดิบ คือแบบว่าลวกๆมาแล้วนิดนึงนะคะ
อืม อืมแซ่บ ก็คือป้าเขาถามเราด้วยนะว่าเอาเผ็ดไหมเราก็บอกเอาเผ็ด อืม อร่อย เครื่องยำเขาดี อืมชอบ
เขาบอกว่ามันเป็นไส้ชีสอะทุกคนลองชิมนะ
อืม อืมอร่อยอร่อยโอ้ยมันเป็นชีสข้างในอยู่ข้างในเนี้ย อืม อืม อร่อย แล้วเมื่อกี้ให้ คิว แอนด์ เอ กันแล้วดูคำถามดีกว่าว่าเขาถามมาว่าอะไรบ้างคนแรกมาทำอะไรอยู่ครับกินค่ะคนต่อไปชอบกินอะไรคะ ชอบกินยำแซลมอนค่ะแล้วก็ชอบกินต๊อกค่ะเอออันนี้ไม่ค่อยได้บอกใครนะชอบกินต๊อกมาก ปีนี้มุกมีละครกี่เรื่องคะมีสามเรื่องนะทุกคนที่รู้ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีรู้กระทันหันอีก ยังไงก็ต้องแบบรอติดตามกันนะคะจะมีแน่ๆแล้วแหละที่เล่นกับ ลุกเรื่องหนึ่งเอ้ยดีใจอะสิอีกเรื่องนึงเล่นกับนนกุลอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงจะเล่นไปเสริมเอ่อนางเอกกับพระเอกคือพี่บีน้ำทิพย์กับหมอหนิงนี่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะเล่นคู่กับกันสมายค่ะงงปะงงชอบเพลงอะไรมากสุดจะชอบพูดในรายการว่าจะชอบสากลชอบ อาร์ แอนด์ บี แต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะชอบลูกทุ่งค่ะทุกคน คาราบาวอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเพื่อชีวิตชอบหนุ่มบาวสาวปานแกเมื่อก่อนคนที่กองเขาก็จะรู้กันแล้วเขาก็จะบอกว่าหืมทำมาเป็นบอกว่าชอบ อาร์ แอนด์ บี อันนี้เราเป็นตัวเองนะในช่องเราอะ อาร์ แอนด์ บี เราก็ชอบกินอะไรเข้าไปทำไมสวยจัง กินเยอะมากค่ะสวยกว่านี้แน่นอนถ้าไม่กินเยอะขนาดนี้บอกว่าคิดถึงพี่ลุกไหมอันแน่
คือไม่มีอะไรที่ ดีกว่านี้ในชีวิต ที่
ที่จริงก็พอได้อะเล่นคู่ใครก็ยังเหมือนกันแหละ
ก็มันก็ มันก็ไงงั้นล่ะ
จิ้นเหรอจิ้นเหรอ สูงเท่าไหร่คะพี่มุกสูงร้อยเจ็ดสิบนะคะทุกคนแต่วัดบางที่ก็ได้ร้อยหกสิบเก้ามุกเรียนจบมาคณะอะไรมนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนค่ะก็เกี่ยวกับเรียนนิเทศเนี่ยแหละแต่เป็นของแบบมอเกษตรอินกับอะไรช่วงนี้ครับนอกจากอินกับการกินแล้วเราก็ยังมี อินกับอนิเมะช่วงนี้ถ้าดู story มุกจะมีการแบบดูการ์ตูนเกิดขึ้นแต่ช่วงก่อนๆจะดูพวกอนิเมะแบบว่า survival แบบเอาเป็นเอาตายอ่ะรอบนี้ดูแบบว่าอนิเมะรักๆง่ายๆเพราะว่าช่วงนี้แบบละครเครียดอยู่แล้วถ่ายละครเครียดมากอยากแสดงละครกับใครมากที่สุดสิงโตปาชยาค่ะ อยากเล่นกับพี่สิงโตเคยทำศัลยกรรมไหมคะไม่เคยทำค่ะ เคยดัดฟันทำไมห้องสมุดมีแต่หนังสือคะ แต่ห้องสมุดมันก็ควรจะมีสมุดเอ๊ะมันไม่ควรจะเป็นหนังสือนะเพราะมันเป็นห้องสมุดไงโอ้ยต่อล้อต่อเถียงอะไรกันวะเข้าวงการมากี่ปีแล้วมุกเข้ามาประมาณแปดปีได้แล้วค่ะอันนี้ไม่รวมที่ cast โฆษณามาก่อนด้วยนะคือแบบมานานแล้วเลยล่ะอ่ะรีวิวของหวานกันทุกคนอันนี้เป็น ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยราดกะทิไปเลยเออมีคนเถียงกันว่าจะราดราดตรงไหนกะทิอะราดราดไปเถอะสำหรับมุกอะถ้ามันเข้าปากเราก็พอแล้ว อืมอร่อยอันนี้หวานเลยทุกคน เนี่ยเป็นของที่ชอบมากเลย แล้วแบบสิ่งที่มุกชอบที่สุดเลยนะการกินของในงานวัดแบบหลายๆอย่างแล้วก็แบบมารวมกันอะ street food แบบเดินซื้อเดินซื้ออะแล้วมากินเงี้ย อืมอร่อยมาก มีหลายคนบอกว่านอนบ้างนะเพราะว่าเห็นทำงานทุกวันเลยก็เลยจะบอกว่ามุกทำงานหนักมากจริงๆช่วงนี้แล้วก็ตั้งใจมากเพราะว่าเรื่องที่เล่นในช่วงนี้บทยาวมากมีหลายบทบาทถ่ายละครพร้อมๆกันมันก็งงๆนะทุกคนก็เลยจะฝากฝากให้ช่วยดูละครกันด้วยนะเดี๋ยวฝากตามผลงานกันด้วยนะคะละครที่กำลังจะออนจะมีรักสุดท้ายของยายแม่มดนะคะทางช่องวันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเล่แค้นนะคะเล่นกับนนกุลยังไงก็ฝากด้วยนะคะทาง วี ที วี ค่ะเราจะไปกันแล้วแต่หนูฝากอีกอย่างขายของปะเนี่ยขายของปะเนี่ยฝากค่ะกระเป๋ามิวก้านะคะแล้วก็มีพวงกุญแจแบบนี้ด้วย ฝากด้วยนะทุกคน ไอ จี มิวก้าสตูดิโอนะคะตอนนี้ทำเสื้อผ้าด้วยก็อยู่ตรงนี้ เป็นเสื้อนะคะเสื้อลายหมีน่ารักมากเลยเป็นลายใหม่ของมุกเองนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคนวันนี้ mookworranit ไปกินต่อแล้วแล้วถ้ามีอะไรจะถามมีอะไรอยากให้ทำเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วฝาก subscribe ช่อง mookworranit ด้วยนะคะเจอกันค่ะ งับ <laughs>